เชลซีพร้อมจ่ายค่าปรับ สองร้อยสิบแปด ล้านให้แมนยูแทนการซื้อขาดซานโช่ โรมาโน่และดิแอธเลติกรายงานไปในทิศทางเดียวกันว่า เชลซีที่ยืมตัวซานโช่จาก mancherunited ไปร่วมทีมในฤดูกาลนี้ และมีเงื่อนไขว่าจะต้องซื้อขาดด้วยค่าตัว ยี่สิบห้า ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งพันเก้าสิบสี่ ล้านบาท ถ้าทีมจบไม่ต่ำกว่าอันดับที่ สิบสี่ ใน premier league ซีซั่นนี้ อาจจะตัดสินใจไม่ซื้อขาดซานโช่ตามเงื่อนไข หลังจากที่ซานโช่ทำผลงานได้ไม่เป็นที่พอใจของเอนโซ มาเรสกา กุนซือทีมสิงห์บลูที่ยิงไป สอง ประตูกับ หนึ่ง แอสซิสต์ใน ยี่สิบ นัดที่ลงสนามใน premier league โดยมาเรสกาอยากได้ปีกคนอื่นมาเสริมทีมในช่วงซัมเมอร์มากกว่า จากการที่ไม่ทำตามเงื่อนไข ทำให้ทีมสิงห์บลูต้องจ่ายค่าปรับให้แมนยู ห้า ล้านปอนด์หรือประมาณ สองร้อยสิบแปด ล้านบาท ซึ่งมีความเป็นไปได้สูงที่เชลซีจะตัดสินใจจ่ายค่าปรับมากกว่าการซื้อขาด อย่างไรก็ตาม ก่อนหน้านี้มาเรสกาได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าพอใจกับผลงานของซานโช่ การจะรักษาฟอร์มที่ดีในระยะยาวได้เป็นเรื่องยาก แต่ซานโช่ก็ทำได้ดีอย่างต่อเนื่องแล้ว ตอนนี้จะไม่มีใครเอาแล้วนะ ซานโช่ เดอะอิสระ